เขาสัญญิงสัญญาประชาชนรัฐบาลเพื่อไทยปีกว่าแล้วยังทำอะไรไม่ได้ ค่าครองชีพพวกนี้ยังเพิ่มขึ้นแบบไม่หยุดยั้ง วันนี้มารัฐบาลนะครับโดยคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหลักเนี่ยจะแถลงผลงานสามเดือนผมถามว่าวันนี้คุณนึกผลงานสามเดือนของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยลูกคุณทักษิณเนี่ยออกไหมว่าผลงานคืออะไรบ้าง ผลงานคืออะไรบ้าง เยียวยาประชาชนเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นผลงานนะครับเยียวยาน้ำท่วมไม่ได้ถือว่าเป็นผลงานนะครับ เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำ และการเยียวยาไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นอันนี้เขาไม่ได้เรียกผลงาน เอาเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยวางไว้ขวามือสุดเลย ผลงานสามเดือนของนายกแพทองธารลูกคุณทักษิณ วันนี้สามเดือนมีอะไรบ้างคุณนึกออกไหม วันนี้จะให้จิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยนะครับบอกว่าแถลงผลงานสามเดือนผมเกาหัวเลย ให้ผลงานสามเดือนเนี่ยมีใครคิดออกมั่งช่วยบอกผมหน่อย ผลงานสามเดือนมี ผลงานอะไรบ้างฮะ นี่เขาบอกว่าผลงานแถลงประสบความสำเร็จ นายก มาเป็น นายกรัฐมนตรีสามเดือนของคุณอุ๊งอิ๊งผลงานพูดกันโอ้โหสามวันไม่จบ ผมถามว่าผลงานของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยผลงานอะไรฮะสามเดือน สามเดือนเนี่ย ยุบของยุบสภาเป็นของขวัญปีใหม่จะดีมากเลย <laughs> คุณรวิกรบอก นะคนหนึ่งบอกว่าผลงานแทบไม่มีเลยมีแต่ปัญหา อ๋อพาลูกพาเมียเที่ยวนี่คือผลงานชิ้นโบแดง ใช่ไหมครับ ผมมองว่านายกคนนี้เนี่ยนายกแพทองธารเนี่ย เออเออนะ นี่พูดตรงๆนะนายกเออเออนะ นะครับเออมากอ่ะ คือผมมองไม่เห็นว่า ไอ้นายกจะมีผลงานอะไรอ่ะคุณเข้าใจไหม นะครับ คนไทยทั้งประเทศรู้หมดนะ ว่าแนวความคิดการบริหาร นโยบายออกจากคนเป็นพ่อหมดนะ เพราะคนเป็นลูกเนี่ยเป็นแค่หุ่นเชิดนะ แนวความคิดในการ บริหารที่คุณเห็นในแต่ละนโยบายออกจากหัวคุณทักษิณหมดเลยนะ แล้วผมถามว่านี่เท่ากับคุณทักษิณสามเดือนเลยนะไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งนะ เท่ากับคุณกำลังจะแถลงผลงานของคุณทักษิณสามเดือนนะมีอะไรบ้าง ผมไม่ได้บอกว่าเป็นผลงานของคุณอุ๊งอิ๊งนะแต่สื่อมันลงไปว่ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็น นายกรัฐมนตรีสามเดือนเนี่ยผลงานอะไรบ้าง นะผมอยากให้ลบคุณอุ๊งอิ๊งออกไป นี่คือผลงานความสามารถของคุณทักษิณสามเดือนมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างวันนี้ ฮะ มีอะไรบ้าง วันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าบอกว่าการบริหารจากครม.ชุดนี้เต็มๆเนี่ยออกจาก ความคิดของคุณอุ๊งอิ๊งความคิด ไม่ใช่ อันนี้เป็นความคิดของคุณทักษิณนะสามเดือน แล้วผมถามหาผลงานสามเดือนที่ จิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยผมต้องพูดบ่อยๆเพราะเขาเป็นโทรโข่งของ รัฐบาลชุดนี้ มีผลงานอะไรก่อน ช่วยบอกผมหน่อยผมโง่มากเลยเนี่ยสามเดือนเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนที่ติดตามข่าวการเมือง มาโดยตลอดนะ ถ้าว่าสามเดือนนี้ นะครับคุณขึ้นเวทีต่างประเทศไปเนี่ย นะครับกี่ครั้ง ผลงานเนี่ยผมยังมองไม่เห็นว่ามีอะไร นะครับ ผลงานเนี่ยผมยังมองไม่เห็นอะไรแต่ที่มองเห็นชัดเจนเรื่องจำนำข้าวนี่แหละ ที่คนไทยใช้หนี้ เก้าแสนกว่าล้านยังไม่หมดแต่นักโทษเนี่ย หลุดคดีกันหมดแล้ว เสียเปียงอย่างเงี้ย คุณดูดิตัวโป๊ะเป้งเป้งเนี่ยคดีจำนำข้าวเนี่ยหลุดคดี หลุดคุกหมดแล้ว แต่ประเทศยังใช้หนี้ไม่หมด คุณอยากรู้ไหม ว่าหลุดคุกได้ยังไง คือหลุดก่อน นักโทษคนอื่นเลย คุณอยากรู้ไหมหลุดคุกทุก หลุดคุกได้ยังไง คุณอย่าลืมนะครับว่ารัฐมนตรียุติธรรม สมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยเป็นคนเพื่อไทยนั่นคือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน การพยายามให้นักโทษ โดนจองจำหรือจำคุก นอกเรือนจำการแก้กฎราชทัณฑ์ การลดหย่อนโทษ ให้กับ นะครับตัวการสำคัญในโครงการจำนำข้าว มันโดนดำเนินการมาตั้งแต่สมัย คุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรียุติธรรมตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ได้รับอภัยโทษก่อนใครเพื่อนเลยเสียเปียงเสียอะไรเนี่ย นะครับ คุณดูสิครับ แล้ววันนี้สมศักดิ์เทพสุทินสังกัดพรรคไหนครับ พรรคเพื่อไทย เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข เพราะฉะนั้นการแก้พยายามจะแก้ และช่วยเหลือ นะครับ นักโทษคดีจำนำข้าวมันไม่ได้เพิ่งมาทำหรือไม่หรือพยายามช่วยหรือไม่ตอนนี้ แต่มันมีพยายามตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วแล้ว ที่เจ้ากระทรวงเป็นสมศักดิ์เทพสุทินเป็นการ แก้กฎราชทัณฑ์ คุมคุมขังที่บ้าน รองโฆษกราชทัณฑ์ก็บอกเฮ้ยอย่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันเยอะเพราะนี่เป็นการจัดระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ไม่ได้มีผลประโยชน์เอื้อให้ใครเป็น เป็นกรณีพิเศษ คุกมันล้นนะครับนักโทษมันล้นคุกเลยต้องมีกฎราชทัณฑ์แบบนี้ออกมาตั้งแต่สมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรียุติธรรม แต่ปรากฏว่าย้อนไปดูนักโทษจำนำข้าวหลุดคุกกันจนจะหมดแล้ว ที่เป็นข่าวฮือฮากันเนี่ย นะครับ ที่เป็นข่าวฮือฮาก็นักโทษการเมืองที่เพิ่งปล่อยตัวมานี่แหละ แต่พอไปดูอ้าวหลุดทีละคนสองคนตั้งแต่สมัยสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรียุติธรรมแล้ว วันนี้ สมศักดิ์เทพสุทินย้ายมาอยู่เพื่อไทย แล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรีอีก ผมถามว่า นี่เป็นกระบวนการการ เอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษจำนำข้าวมาตั้งแต่แรกหรือไม่ เออน่าคิดนะ เออน่าคิดจริงๆอ่ะ เป็นสิ่งที่น่าคิดมากเลย เหล้าเก่า ในขวดใหม่ เออพวกเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย สรุปเนี่ย เออนะ กลุ่มสามมิตร ไปแยกร่างอยู่พลังประชารัฐ พอคุณทักษิณกลับมาก็กลับมาอยู่พรรคเพื่อไทยเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมสามมิตรก็เหมือนเดิม ทบทวนไปทบทวนมาเอ้า คดีจำนำข้าว ประเทศชาติเสียหายนับล้านล้านเป็นเงินนับเก้าแสนล้านนับล้านล้านดอกเบี้ยเดือนละหมื่นล้าน ยังใช้ดอกเบี้ยกันไม่จบไม่สิ้นนักโทษสมัยจำนำข้าวนักการเมืองหลุดคุกกันหมดแล้ว และที่ผ่านมาสิบกว่าปีประชาชนใช้หนี้ก้อนโตนี้หน้าดำหน้าแดงสรุป นักโทษสบายเฮกันทั้งหมดเลยโอ้โหครับ มันคือการกลั่นแกล้งคุณทักษิณใช่ไหมเรื่องนี้ เป็นการกลั่นคุณทักษิณสิบกว่าปีโดนกลั่นแกล้งมาโดยตลอดใช่ไหม ฮะ นักโทษจำนำข้าวโดนกลั่นแกล้งมาโดยตลอดใช่ไหมหรือยังไง คุณอย่าลืมนะครับ ว่านักโทษจำนำข้าวเนี่ยมันควรได้รับโทษสี่สิบแปดปี อย่างที่ศาลตัดสินน่ะถูกต้องแล้ว แต่นายกสมัยนั้นจำนำข้าวดันหนีคดีก่อนใครเพื่อน แต่วันนี้กลับกลายเคลียร์ทางนักโทษหนีคดีซึ่งเป็นนายกนะครับ รัฐมนตรีตอนนั้นกำลังจะกลับมากลายเป็นนักโทษเทวดาอีกคนหนึ่ง หรือไม่ นี่เราจะอยู่กันอย่างนี้นะประเทศไทยนะเอาจริง เอาสิเราเรากำลังจะอยู่กันอย่างนี้นะ นะครับ ถ้ามัน ยุติธรรมสำหรับขาเชียร์ป้าแบกลุงแบก นะพ่อแบกน้องแบก จะแบกกันให้เพลิดให้เพลินก็เชียร์กันไปเถอะครับ เชียร์กันไปเถอะครับแต่ผมคนนึงผมไม่เห็นด้วย เพราะมันคือกระบวนการการวางแผนในการแก้กฎราชทัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ชั้นสิบสี่ไม่ติดคุกสักวัน นะเวชระเบียนค้นหากันให้ควัก หากันไม่เจอ นะเวชระเบียนของนักโทษชั้นสิบสี่อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ มันก็เป็นขี้ปากประชาชน ประชาชนก็ถามหาว่ามันยุติธรรมแล้วเหรอ นะครับมันยุติธรรมแล้วเหรอแบบเนี้ย นะครับ ใช่ครับแล้วปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวคุณยิ่ง คุณยิ่งอะไรก็ไม่รู้นะคุณยิ่งศักดิ์นะเออใช้คำว่าคุณยิ่งศักดิ์ก็จะกลับเมืองไทยแบบเบิร์ดเบิร์ด เพราะอะไร เพราะนักโทษหนีคดีเนี่ย นะครับ ยังไม่ยังต้องไม่ติดคุกสักวันนึงอ่ะเขาอยากต้องการแบบนั้น จำคุกนอก นอกอะไร นอก นอกคุก นอกสถานที่ ตามกฎราชทัณฑ์ที่เขาได้เขียนปูทางเอาไว้หมดแล้วเนี่ย แล้วจะเหลืออะไรล่ะวันนี้ ผมถามว่าจะเหลืออะไร กฎหมายอาจจะเหลือไว้ทำไมมันไม่มีใครกลัวแล้ว พิจารณาโทษ สามสี่สิบ ปีติดจริงห้าปีเจ็ดปีจบแล้ว นะ จบแล้ว เสียเปียงเป็นไงทุกคนถามหา สรุปยังไง นะครับออกคุกก่อนใครเพื่อน ทั้งคดีโครงการจำนำข้าว นะครับ ทั้งคดีบ้านเอื้ออาทร โอ้โห หลุดคุกก่อนใครเพื่อน เนี่ยผมถึงบอกว่ากฎหมายอะไรเราวันนี้โดนกลั่นเขาโดนกลั่นแกล้งจริงไหม นะ นะครับ คุณโทนี่โดนกลั่นแกล้งจริงหรือเปล่า หรือเมื่อก่อนคุณโทนี่เป็นแบบนี้มันเลยโดน โทษคดีแบบ นะครับทุจริตอย่างเงี้ย มันสมควรแล้วหรือยัง วันนี้ผมว่าคนไทยตื่นแล้วนะส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็ยังแบกกันไม่จบไม่สิ้น นะครับ โทษเพราะอะไรอ่ะเพราะทำให้ประเทศเสียหาย ถ้าพูดให้ชัดเจนเนี่ยโครงการทำจำนำข้าว นะครับโครงการจำนำข้าวทำให้ประเทศชิบหายได้ ก็จริงอ่ะเพราะวันนี้ยังใช้หนี้กันไม่จบไม่สิ้น แต่คนที่เป็นนักโทษเนี่ยหลุดคดีหมดแล้วสบายหมดแล้ว อืม แล้วมันสมควรเป็นแบบแบบนั้นไหมครับสมควรเป็นแบบนั้นนะ ตัวการใหญ่คือนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นยังลอยนวลเป็นนักโทษหนีคดีอยู่เลยอ่ะ มันควรเป็นอย่างนั้นไหม มันควรกลับมารับโทษไหมอ่าบางรับโทษก็กลับมาเถอะเพราะว่าแก้ กฎราชทัณฑ์หมดแล้วสบายสบาย นะ สบายสบาย สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติขนาดนี้ แล้วกลับมาแบบ เขาเรียกว่ากลับมาแบบพระเอกอะกลับมาแบบเบิร์ดเบิร์ดอะกลับมาแบบหล่อๆมันทำได้ นะครับมันทำได้กฎหมายประเทศไทยเดี๋ยวนี้ถูกต้องป่ะ เออกลับมาแบบหล่อๆเบิร์ดเบิร์ดคนไทยก็ลืมง่าย คนไทยไม่จำแล้วโครงการจำนำข้าว นะ ปูทางมาตั้งแต่สมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรียุติธรรมสมัยที่แล้ว ก็แก้กฎราชทัณฑ์มาตั้งแต่สมัยโน้น ปูทางมาก็ไม่ได้เพิ่งมาทำเอาตอนเศรษฐาเป็นนายก ก็ทำมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้ว นะครับ เขาวางแผนเขาคิดมาดีแล้ว นะครับ นะคิดใหญ่ทำเป็นนะคุณเข้าใจไหมแต่คิดแต่เรื่องไม่ดีหรือเปล่าคิดใหญ่ทำเป็นแต่เรื่องดีๆคิดใหญ่แล้วมันทำไม่เป็น นะครับ เออ เลยต้องนะครับวันนี้ก็เลยต้องเอามาพูดกันหน่อยเพราะแหมมัน มันเจ็บใจอ่ะคือพูดแล้วทำไม่ได้แล้ววันนี้เนี่ยปีใหม่เนี่ยสัญญากับประชาชนอีกเป็นของขวัญประชาชนผมเชื่อแน่ว่าหลายคนไม่เชื่อ นะครับ พวกคุณเชื่อไหมล่ะ คุณเชื่อไหมว่าเนี่ยเขาสัญญาว่า ค่าน้ำมันลดนั่นคือเขาต้องไปตีหัวนายทุนพลังงานให้ตายก่อน นะครับ ค่าน้ำค่าไฟลดค่าครองชีพลดเอากันง่ายๆพี่น้อง ค่าครองชีพลดเนี่ยผมว่าทำไม่ได้ คุณต้องไปตีหัวเจ้าสัวก่อน นะสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยที่ขายอยู่ร้านโชห่วยลด คุณก็ต้องไปตีหัว นะครับ เจ้าสัว นะที่เป็นเจ้าของอุปโภคบริโภคให้ตายก่อน สินค้าพวกนี้ถึงจะลดได้แล้วคุณคิดว่ามันเป็นไปได้เหรอครับ ทำได้ไหม คุณคิดว่าทำได้ไหม อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ อันนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่ปากท้องชาวบ้านประชาชนนะแต่วันนี้เนี่ยคุณเราถกกันไปเนี่ยคุณดูผู้นำเราเนี่ย วันนี้บอกมีใครอย่างที่ผมบอกวันนี้เนี่ย ตัวประกันไทยสี่คนเนี่ย ที่อยู่ประเทศพม่าช่วยเขาได้หรือยังก่อนที่จะแถลงผลงานรัฐบาลอ่ะช่วยเขาได้หรือยัง วันนี้ผมไม่ได้มองว่า คนที่ไม่มีเครดิตเป็นนายกอุ๊งอิ๊งนะแต่คนที่ไม่มี power คือคุณทักษิณ ซึ่งคุยกับพม่าไม่รู้เรื่อง นะครับคุยกับมินอองหลายไม่ได้